สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ สมาชิกนะครับ เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ 10 นะครับ เดือน 11 2566 นะครับ เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆ ก็สำหรับในงวดล่าสุดเนาะ วันที่ 8 เนี่ย คือผมแบบน่าเสียดายนะครับพี่ๆ คือน่าเสียดายตรงที่ว่าผมจับไม่โดนมา 2 งวดแล้วนะครับพี่ๆ เลขเด่นตารางเนี่ย ก็คือมาบนล่างเลยนะครับ ล่าสุดก็มาบนล่างเหมือนกันเนาะนะครับ มันเหมือนว่าเราไปชอบอีกตัวหนึ่งมากไปหน่อยนะครับพี่ๆ ทั้งที่ว่าเราจับตัวเด่นมาถูกแล้วนะครับ แต่ว่าเราจับไม่โดนเนาะในงวดล่าสุด ผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ สมาชิกด้วยนะครับพี่ๆ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่จับวินเลขตารางเนี่ย น่าจะเด้งบนเด้งล่างนะครับ แล้วก็แต่สมมติไม่แน่ใจว่าเลขหามเนี่ยจะมีคนโดนหรือเปล่าเนาะ เลขหามนะครับ รู้สึกว่าจะมา 2 งวดหรือเปล่าเลขหามนะครับ ก็ของผมเนาะให้ 0 เนี่ย 0 ไม่มานะครับงวดที่แล้วเนาะ มา 0 ให้สักหน่อยก็ไม่ได้นะครับ ก็ใครนะครับพี่ๆ ผมให้ตัวเด่น 0 กับ 3 เนาะ แต่ถ้าเกิดใครเอา 3 นะครับ ไปวิ่งรูดนะครับพี่ๆ เข้าไปที่ 39 นะครับ เพราะว่าผลที่ออกเนาะ เดี๋ยวผมบอกผลก่อนนะครับ ผลที่ออก 57 79 39 นะครับ 57 เลขล่างชุด 6 ตัว 79 นะครับ เลขล่างชุด 4 ตัว 3 ตัว 939 นะครับ ของเราใครเอา 3 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 39 นะครับ แต่ว่าเราให้เม็ดเดียวไม่มานะครับพี่ๆ ไม่มานะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เนี่ย ผมไปเน้น 0737 นะครับ พี่ออก 39 เนาะ นะครับ ก็นะครับ ใครจับวินที่เลขตารางนะครับ เข้าไปที่นะครับผม เข้าไปที่ 79 นะครับ ในเลขล่างชุด 4 ตัวด้วยนะครับ แล้วก็ใครจับวินที่เลขตารางก็เข้าไปที่ 39 ด้วยนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆ สมาชิกด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครจับวินในงวดที่แล้ว ส่วนในตัวเจาะเนี่ยต้องขอโทษจริงๆ นะครับ เลขหามเนี่ยผมก็ชอบนะครับ ในงวดที่แล้วพี่ๆ ดูดิ ผมให้ 73 737 เนาะ เขาออก 939 นะครับพี่ๆ เนาะ ถูกแค่หลัก 10 เนาะนะครับผม นะครับ ต้องขอโทษจริงๆ นะครับ ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับพี่ๆ ก่อนไปรับชมนะครับ ขอฝากคำเตือนนะครับ แนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆ ท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับผม ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าแนวทางผมช่วงนี้ก็ในตัวเจาะตัวเน้นก็รู้สึกว่าจะมายากนะครับ หลุดหลายรอบแล้ว อาจจะเป็นมาเป็นเพียงแค่เลขเด่นตารางเนาะนะครับ ก็หลายๆ งวดแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ผมก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับพี่ๆ เนาะ สำหรับแนวทางนะครับ แต่ละสูตรก็เอามาจับใส่กันนะครับ ก็ยังหลุดยังพลาดนะครับเนาะนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆ นะครับ ในงวดนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนนะครับ แนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็พี่ๆ เพื่อนๆ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ เป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองเนาะ เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม ในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้ก็คือว่าผมลงแค่สูตรเดียวนะครับพี่ๆ สูตรเม็ดเดียวก็คือหลุดมาหลายงวดแล้วก็เลยหยุดพักไว้ก่อนนะครับเนาะ ก็เอาเป็นว่าเราท่านใดชื่นชอบในโค้งสุดท้ายก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆ เลขตารางนะครับผมก็จะมีในที่เลข 4 นะครับ เลข 8 เลข 2 เลข 0 เลข 1 เลข 6 นะครับผม 260418 นะครับ เลขตารางเนาะ มีตัวเลขโดนใจพี่ๆ สมาชิกหรือเปล่านะครับ ส่วนนะครับผม ในตัวเด่นในงวดนี้ ที่ผมจะประกบคู่ให้นะครับพี่ๆ ก็จะมีในที่ 40 นะครับ 48 24 12 16 80 นะครับผม 40 48 24 12 16 80 นะครับ เรามาดูในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ในตัวเน้นนะครับพี่ๆ งวดนี้ ในตัวเน้นนะครับผม ผมให้ไปที่ 40 นะครับผม 16 48 นะครับพี่ๆ 40 นะครับ 48 16 นะครับ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ท่านใดชื่นชอบนะครับผม ส่วนนะครับ เม็ดเดียวในงวดนี้นะครับพี่ๆ ที่ผมชอบนะครับ เม็ดเดียวที่ผมชอบในงวดนี้ ผมให้ไปที่ 41 นะครับผม เนาะ ท่านใดชื่นชอบก็ทุนน้อยนะครับ ตามได้นะครับผมเนาะ เม็ดเดียวนะครับ นี่เลยนะครับผม เม็ดเดียว 41 ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ เลข 3 ตัวเนี่ยผมให้ไปที่ 148 140 แล้วก็นะครับผม แล้วก็ 141 นะครับผม นี่เลยนะครับ หลักร้อยนี่ หลักร้อยนี่ชอบนะครับ ชอบเลข 1 เนาะ แต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับพี่ๆ เนาะ ก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับ 1 นี่เด่นหลักร้อยนะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆ เนาะ สามตัว 148 141 นะครับ จะมาเลขหามอีกไหมนะครับ จะมาเลขหามอีกไหม ล่าสุดก็มาเลขหามนะครับ งวดนี้จะมาเลขหามอีกไหมนะครับ ก็เลขตัวเด่นนะครับในงวดนี้ ตัวเด่นในงวดนี้ 4 กับ 1 นะครับพี่ๆ ถือว่าเด่น เด่นมากเลยนะครับ 4 กับ 1 เนี่ยเนาะ 4 กับ 1 เนี่ยถือว่าเด่นมากเลยนะครับ สายวิ่งสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข 4 นะครับพี่ๆ หรือว่าใครชอบเลข 1 ก็เอาไปวิ่งรูดได้นะครับ สองตัวเด่นเนาะ ให้ 2 ตัวเด่นคือ 4 กับ 1 นะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับ สำหรับลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายเนาะ แนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆ ในงวดนี้นะครับ วิ่งรูดที่ 4 นะครับ เม็ดเดียวเนาะนะครับ หรือว่าใครชอบ 1 ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หรือใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่จับวินให้เนาะ ก็จับวินที่เลขตารางได้นะครับ ก็มีหลายคู่ที่ผมไม่ได้จับให้เนาะนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ สมาชิกนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แนวทางนะครับเนาะ ก็ขอให้มาในตรงๆ เน้นๆ ก็แล้วกันในงวดนี้นะครับ รู้สึกว่าจะจับผิดมา 2 งวดแล้วนะครับ งวดนี้ขอตรงๆ เน้นๆ ขอให้แตก 3 ตัวก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ